วันนี้ เราจะพาไปดูคดีสุดอื้อฉาวและหดหู่หัวใจมากที่สุดของประเทศอินเดีย กับเด็กชายที่มีชื่อว่า อามาจีซาดา หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือฆาตกรต่อเนื่องที่อายุน้อยที่สุดในประเทศอินเดีย เด็กชายคนนี้เนี่ยได้ก่อเหตุฆาตกรรมอย่างเลือดเย็นตั้งแต่อายุแปดขวบ และเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวไปลองรับฟังกันได้เลย อามาจีซาดา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด สถานะทางบ้านของเขาเนี่ยยากจนมาก ทำให้เขาเกิดความเสื่อมโทรมทางจิตใจ และ การเลี้ยงดูที่ปล่อยปละละเลยของคุณพ่อคุณแม่ของเขา และในรายงานข่าวยังมีการระบุว่ามีการใช้ความรุนแรงในครอบครัวอีกด้วย ด้วยปัจจัยหลายอย่างเหล่านี้มันส่งผลต่อการเติบโตจากสภาพจิตใจของอามาจี การกระทำของอามาจีเนี่ยมีการวินิจฉัยแล้วว่าเขามีความผิดปกติทางจิต ไม่สนใจบรรทัดฐานสังคม ขาดความเห็นอกเห็นใจ และมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวเป็นอย่างมาก บันทึกจากการสืบสวนของเขาเนี่ย ยังมีเขียนไว้ด้วยว่า มีสัญญาณเตือนมากมายที่บ่งชี้ถึงพฤติกรรมทางจิตของเขา พฤติกรรมที่ว่าก็อย่างเช่น การจุดไฟ อารมณ์ที่ไม่คงที่ และทารุณกรรมสัตว์ ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ย ถ้าคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองเขาเนี่ยทราบก็จะแก้ไขได้ทัน แต่แล้วเด็กอายุแปดขวบเนี่ยเขาก่อเหตุได้อย่างไร เขาได้พรากชีวิตใครไปบ้าง ในเบื้องต้นนี่นะครับ ตำรวจไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าเด็กชายอายุแปดขวบคนนี้จะเป็นคนก่อคดีฆาตกรรม แต่เมื่อชาวบ้านได้อธิบาย ตำรวจก็ตกใจเป็นอย่างมากว่าภายใต้ใบหน้าที่ไร้เดียงสานี้กลับซ่อนจิตสังหารของฆาตกรเอาไว้ จากการสอบสวนเนี่ยอามาจี้ได้สารภาพว่าเขาเป็นคนก่อเหตุกรรมเหล่านี้เอง รวมไปถึงวิธีการที่ใช้ในหมู่บ้านแห่งนี้ด้วย วันที่ หนึ่ง มิถุนายน ปี สองพันเจ็ด คุชบู เด็กทารกน้อยวัยหกเดือน ได้ถูกพบเป็นศพอยู่ในหมู่บ้านกลางเมือง โดยคุชบูเนี่ยเป็นเหยื่อรายล่าสุดของอามาจีจากการสืบสวน ในระหว่างการสืบสวนนั้น คุณแม่ของคุชบูได้กล่าวว่า เธอปล่อยลูกของเธอให้นอนอยู่ที่โรงเรียนประถม แต่ว่าพอกลับมาเนี่ย ลูกของเธอก็ได้หายไปแล้ว จึงรีบออกตามหา และเมื่อเธอหาไม่เจอเนี่ย อามาจีก็ได้สารภาพว่า เขาอุ้มลูกของเธอไปเอง อุ้มไปกลางป่าและใช้ก้อนอิฐทุบตีจนตายและเอาใบไม้คลุมศพเอาไว้ หลังจากนั้น ตอนที่อามาจีถูกตำรวจคุมตัวนั้น เขาไม่มีทีท่าตกใจเลยแม้แต่น้อย มีเพียงแววตาที่เยือกเย็นและอธิบายกับตำรวจถึงเหตุผลที่เธออุ้มลูกของผู้หญิงคนนี้เข้ามาในป่าว่า เขากลัวว่าเสียงร้องของเด็กคนนั้นเนี่ยจะทำให้ชาวบ้านตื่นกลัวและตกใจ และที่เขาทำไปไม่มีเหตุผลอื่นนอกจากเน้นให้เสียชีวิตเท่านั้น และสิ่งที่ทำให้ตำรวจตื่นกลัวตกใจขวัญผวามากที่สุดก็คือ เขาสารภาพว่าเมื่อหนึ่งปีก่อน เขาได้ลงมือสังหารลูกพี่ลูกน้องเขาวัยเก้าเดือน และน้องสาวแท้ๆของเขาวัยแปดเดือน และทั้งหมดนั้น ถูกสังหารโดยก้อนอิฐแบบเดียวกับเคสนี้ และที่น่าสลดไปมากกว่านั้นก็คือ พ่อแม่ของเขาเนี่ยรู้เรื่องทุกอย่าง แต่ว่าไม่แจ้งตำรวจ เข้าใจว่าเป็นอุบัติเหตุ เป็นปัญหากันในครอบครัว เลยก่อให้เกิดเหตุสลดเช่นนี้อีกครั้งหนึ่ง พอเกิดคดีเคสนี้เนี่ยทำให้พ่อแม่ของเขารู้แล้วว่า ลูกชายของพวกเขาเนี่ยมีความผิดปกติทางจิต รู้ตัวโคตรช้าเลย หลังจากที่การสืบสวนทั้งหมดจบลง อัยการก็พิจารณาว่าเด็กผู้ชายคนนี้อามาจีซาดา มีความป่วย ป่วยเป็นบุคลิกที่เรียกว่าบุคลิกซาดิส แต่ด้วยความที่เขาเป็นฆาตกรที่อายุเพียงแปดขวบเนี่ยทำให้กฎหมายอินเดียไม่สามารถที่จะเอาผิดเขาได้ ไม่สามารถส่งจำคุกหรือประหารชีวิตได้ เขาจึงถูกส่งไปที่สถานพินิจและรอให้อายุครบ สิบแปด ปีจึงจะออกมาได้ นักข่าวได้ถามถึงอาการของอามาจีว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนยังไงบ้าง ตำรวจจึงตอบว่า เขาเป็นเด็กที่พูดน้อย แต่ว่ายิ้มเยอะ และชอบขอขนมปังกรอบกินนั่นนะครับ ฆาตกรที่อายุเพียงแปดขวบ ถือว่าเป็นเคสคดีที่ค่อนข้างที่จะน่ากังวลมาก ถึงสภาพแวดล้อมและความอบอุ่นในครอบครัว หากคุณคิดที่จะสร้างครอบครัวเนี่ย คุณควรที่จะพัฒนาสภาพแวดล้อมและเอาใจใส่ครอบครัวให้มากขึ้น เพื่อไม่ให้เกิดคดีสะเทือนขวัญแบบนี้ซ้ำสอง ก็ นี่แหละครับ เรื่องเล่าทั้งหมดในวันนี้ ถือเป็นคดีสะเทือนขวัญที่น่ากลัว และน่าเศร้ามากเลย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ แล้วจะเจอกันใหม่ในเรื่องเล่าเรื่องหน้า สำหรับวันนี้คงต้องขอตัว ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันครับ